ดีครับท่านผู้ชมพบกับ
อ้าวสวัสดีด้วยครับ
มหาแดงกับทิศอึ่งอีกแล้ว
แม่
คลิปนี้ไม่พูดเยอะท่านผู้ชม
ทำไมเจ็บคอ
ไม่เจ็บแล้ว ต้องการจะให้ท่านผู้ชมชมคลิปเต็มดีกว่านะครับ
อันนี้เป็นคลิป
สั้นๆสั้นๆนะครับคือก็เลยจะไม่พูดเยอะละ
สั้นๆ
แนะนำไว้นิดนึงที่ดินแปลงนี้1 ไร่ริมแม่น้ำท่าจีนนะครับ
เนี่ยแม่น้ำนะเรายืนอยู่ริมแม่น้ำนะ
ห่างจากอำเภอบางปะมา5 กิโล
5 กิโล
ห่างจากสุพรรณ 11ห่างจากชานเมืองกรุงเทพ70
ครับ
กิโล
70นี่นะแปลงนี้นะ
เป็น แปลงนี้เลย เห็นลกๆเรือๆนี่ท่านผู้ชมไม่ต้องไปสนใจนะครับ มันมีวิธีจัดการเดี๋ยวชมคลิปเต็มท่านผู้ชม
ครับ
บอกแล้วว่าคลิปนี้ไม่พูดเยอะ หรือที่อื่นอยากจะพูดเยอะ
โอ้โหเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมชมคลิปเต็มๆดีกว่า
<laughs> ไว้ชมคลิปเต็มกันน่าสนใจนะผู้ชมคือ
เนาะ
ที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลย40 คูณ 40เลย
ครับ
นะครับแล้วยังมีที่งอกริมแม่น้ำท่าจีนอีกจะสร้างศาลานั่งเล่นห้อยขาดูปลาดูผักตกปลาดื่มน้ำชากาแฟ
ได้หมด
ได้หมดสำหรับที่ดินแปลง
ไฟฟ้ามีประปามี
นี้ มีพร้อม
อยู่ในเขตชุมชน
ใช่
ถนนที่ติดกับ ทางเข้าของเราเป็นถนนคอนกรีต
คอนกรีต
ห่างจากถนนลาดยางเข้ามา400 เมตร
400 เมตรถนนนี้ไงท่านผู้ชม
สบายๆเส้นไหนเส้นไหน
วัดดาว9 ห้องอ่ะ
อ๋อ
แยกมา400 เมตร
ที่ไปเที่ยวตลาด900 ปี 9 ห้องกันได้นะ
ใช่ใช่ก็จะมาถึงที่ดินแปลงนี้แล้ว เหมาะนะครับ location ดี ทิวทัศน์สวยงาม
ครับ
นะครับมีธรรมชาติล้อมรอบเลยแต่ไม่เปล่าเปลี่ยวเปลี่ยนบ้านคนรอบเราไปหมดเลยนะครับ
ถ้าท่านผู้ชมสนใจก
หนึ่ง
ดหนึ่งให้พวกเรา
ครับ
ว่าแปลงนี้
สวยไหม
ถูกใจละ
ถูกใจกดหนึ่งรัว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 เลยนะครับถ้าชอบมหาแดงชอบทิศอึ่งนี่โอ้โหสองมือเลยนะกด1 1 1 1เลยท่านผู้ชม
เครื่องจะพังอ่ะดิ
จะได้เป็นกำลังใจให้มหาแดงกับทิศอึ่งได้ คัดสรรผลงานที่ดีๆสวยๆมาฝากท่านผู้ชม
แล้วถ้าสนใจขอเข้ามาชม
ก็ติดต่อทีมงานบอยเศรษฐีนคราช
เจอลุงมาหาไหม
น่าจะเจอละ
เพราะถ้าไม่ได้ไปต่างจังหวัดก็ต้อง
ต้องเจอกันแน่นอนต้องเจอมหาแดงกับทิศอึ่งแน่นอนเลย
เจอกัน ครับผม
จะได้มาทำความรู้จักกัน
ครับติดต่อล่วงหน้าสัก1 วันเนาะ
1 วันเพราะว่าถ้าไม่ติดต่อล่วงหน้าในอย่างวันนี้มาหาอยู่ซีกนู้นของจังหวัดสุพรรณต้องมารับลูกค้าซีกนี้โอ้โห
เดี๋ยวมันจะทำให้ลูกค้าเครียดไง
ลูกค้าจะรอนานแล้วจะหงุดหงิดไม่ใช่อะไรหรอกมาหากับทิศอึ่งไม่ได้ขี้เกียจหรอกนะครับพร้อมจะต้อนรับ ท่านผู้ชมทุกท่านเลยเอาละเดี๋ยวจะเยอะแยะเดี๋ยวจะเป็นการพูดเยอะไป
ครับ
ก็พอบอกไปแล้วว่าจะไม่พูดมากไม่พูดเยอะนะครับคือจะชวนท่านผู้ชมคอยติดตามคลิปเต็มสำหรับที่ดิน1
ใช่
ไร่แปลงนี้นะครับอยู่ที่ตำบลโคกครามอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีสำหรับวันนี้นะครับก็ลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ